ลึกเข้าไปในผืนป่าภูเขียวอันสมบูรณ์ ตะวันรอนลับเหลี่ยมเขาสูง แสงทองสาดลอดเรือนยอดไม้ ระบายผิวน้ำในลำธารใสสะอาดให้ระยิบระยับ เสียงจ๊อกแจ๊กของฝูงลิงวอกภูเขา ดังแว่วประสานกับเสียงนกกังเขียนดง ที่ขับขานราวดนตรีแห่งป่า จากเงามืดของพงไพร พวกมันค่อยๆ ปรากฏกาย เคลื่อนไหวว่องไวราวกับวิญญาณแห่งธรรมชาติ
แอนดาเดินมา
ขนสีน้ำตาลแดงปกคลุมทั่วร่าง ดวงตากลมโตแสดงประกายวาววับ แสดงถึงชีวิตที่สมบูรณ์ กว่า 2 ชั่วโมงหลังออกตามหา ในที่สุดเราก็พบฝูงลิงกำลังลงมากินหอยในลำธาร ช่วงเวลาแห่งความกังวลก็สิ้นสุดลง จือจังหวะนั้นเริ่มต้นการบันทึกข้อมูลยามเช้า อาหารของพวกมันไม่ได้มีเพียงผลหมากรากไม้ ลำธารก็เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงสำคัญ เหล่าลิงวอกทั้งเล็กและใหญ่ กระโดดโลดเต้นริมฝั่งน้ำ บางตัวล้วงขวานใต้หินหวังพดกบภูเขาที่ซ่อนตัว ทุกจังหวะเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ ไร้การปรุงแต่ง น้ำสายเย็นที่คดเคี้ยวตามแนวเขา ไม่เพียงหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต แต่ยังเป็นที่พึ่งพิงในยามร้อนระอุ ลิงน้อยหลายตัวลงแช่น้ำเล่นอย่างสำราญใจ เสียงกระโดดตูมตามคล้ายเด็กๆวิ่งเล่นในลำธาร
มีใครเห็นเรนเดียร์ไหมคะ
ลงน้ำก็ลงน้ำอยู่ที่ท็อปที่ตกพุ่น ลูกไปใส่ลูก
พวกมันดื่มกินน้ำอย่างเอร็ดอร่อย เมื่อยามโพล้เพล้มาเยือนแสงแดดอ่อนแรงลง ฝูงลิงวอกภูเขาก็ค่อยๆ ทยอยกลับสู่ต้นนอนไทรใหญ่ริมน้ำ ทิ้งไว้เพียงเสียงน้ำไหลกระทบโขดหิน ดุจบทเพลงกล่อมป่าที่ไม่เคยหยุดพัก ใต้เงาไม้ใหญ่ ฝูงลิงยังวุ่นวายแยนขิงนอนเจียกจาก กว่าความสงบจะกลับคืนในยามค่ำคืน นี่คือวิถีของพวกมัน วิถีแห่งป่าที่ดำเนินต่อไปอย่างไม่รู้จบ